ทางนี้น่าจะเป็นทางใหม่นะคะทุกคน เพราะว่า ท่านทาง วัดน่าจะทำการสร้างใหม่ เราจะพาไปชมบารมี ของปู่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้คือให้นั่งเล่นหรือว่าถ่ายรูปหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
นั่งสมาธิอะไรก็ได้
นั่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นวิวที่แบบว่า ร่มเงาแล้วก็เงียบสงบมาก
อ๋อจะอ้อมไปตรงบ่อน้ำพอดี
แล้วก็เห็นในรูปนะว่าจะมีแบบเป็นอย่างนั้น
เนี่ยวิว วางขวานะ คือต้องก้มมานี่เลย
นั่งตรงนี้ก็ได้นะฟ้า อ่ะ ตรงนี้